สองเทคนิคปลูกทุเรียนดินเหนียวให้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกถึงสองเทคนิคนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับเกี่ยวกับพื้นที่ดินเหนียวนะครับว่าเราจะปลูกแบบไหนปลูกอย่างไรแล้วต้นทุเรียนของเราเนี่ยจะรอดนะครับแล้วก็โตได้แบบปกตินะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะครับเคยประสบปัญหากับการปลูกทุเรียนในพื้นที่ดินเหนียวนะครับแล้วต้นทุเรียนของท่านผู้ชมเนี่ย ไม่โตนะครับหนักสุดเลยก็คือว่าไม่รอดหรือตายนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกถึงสองเทคนิคเลยให้ท่านผู้ชมลองนำไปปลูกกันดูนะครับกับดินเหนียวนะครับ แล้วมาดูกันว่าต้นต้นทุเรียนของท่านผู้ชมเนี่ยจะโตหรือจะตายนะครับถ้าใช้สองวิธีนี้หรือสองเทคนิคนี้ของผมนะครับโอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมา มาเริ่มกันที่สองเทคนิค นี้กันเลยดีกว่านะครับเทคนิคแรก ถ้าเราต้องการที่จะปลูกทุเรียนในพื้นที่ดินเหนียวให้รอดนะครับเทคนิคแรกนะครับ ก็คือการ ปรับ สภาพดินหรือปรับโครงสร้างดิน ของเราก่อนนะครับดินเหนียวนั่นแหละเราต้องปรับสภาพดินหรือปรับโครงสร้างดินของเราก่อนแต่ก่อนที่จะไปดูว่าเราจะปรับสภาพดินหรือโครงสร้างดิน ของเราก่อนนั้นเราต้องมารู้ก่อนว่าทำไมเราต้องปรับ โครงสร้างดินเหนียวหรือปรับสภาพดินเหนียวก่อนที่เราจะปลูกทุเรียนนะครับ เนื่องจากว่าดินเหนียวนะครับต้องบอกก่อนว่าดินเหนียวนะ เป็นดินที่ระบายน้ำได้ค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากนะครับระบายน้ำได้ยากมากแล้วก็เวลาเรารดน้ำไป น้ำมันจะซึมผ่านลงไปชั้นผืน ผิวดินใต้ดินเนี่ยยากมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งเมื่อน้ำแห้งแล้วเนี่ยสภาพของดินเหนียวมันก็จะเป็นดินที่จับตัวกันเป็นก้อนแข็งคือแข็งมากเลยอันนี้เราต้องมารู้ก่อนเนาะว่าสภาพของดินมันเป็นแบบนี้อันนี้แหละคือปัญหาที่คนปลูกทุเรียนกับดินเหนียวแล้วปลูกมักจะไม่ค่อยรอดนะครับแล้วก็คือสภาพของดินมันเป็นแบบนี้แล้วทีนี้ต้นทุเรียนอ่ะ เป็นต้นทุเรียนที่มีลักษณะเกี่ยวกับน้ำอย่างไรก็คือต้นทุเรียนเนี่ยเขาก็เป็นต้นทุเรียนที่ชอบน้ำนะครับเนาะชอบน้ำในที่นี้คือชอบน้ำที่มีลักษณะ บนพื้นดินที่เรารดน้ำไปเนี่ยต้องมีความชุ่มชื้นนะครับเนาะหรือชอบชื้นนั่นแหละต้นทุเรียนเนี่ยเป็นชอบน้ำที่แบบในลักษณะที่ชอบความชื้นมากกว่าที่จะชอบความแฉะ นะครับ ถ้าต้นทุเรียนอยู่กับดินที่มีความแฉะมากๆมันจะเป็นอะไรมันก็จะทำให้เกิดเป็นโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองนะครับอันนี้แหละคือ ปัญหาหรือสาเหตุที่คนจะปลูกต้นทุเรียนเอามาปลูกกับดินเหนียวแล้วปลูกแล้วมักไม่ค่อยรอดนั่นเองมันเห็นไหมครับมันเป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้ นะครับ ทีนี้แหละ เมื่อเรารู้แล้วว่าดินเหนียว ปลูกทุเรียนยากมากนะครับ เราจะมาแก้ไขมันด้วยเทคนิคที่หนึ่งของผม นะครับอ่ะเทคนิคที่หนึ่งล่ะเรามาเข้าสู่เทคนิคที่หนึ่งเลยเมื่อเราทราบปัญหามาแล้วนะครับ เทคนิคที่หนึ่งคือว่า เราจะมาปรับ โครงสร้างดินกันก่อนนะเพื่อทำให้โครงสร้างดินเนี่ยเนาะ เขากลับไประบายน้ำได้ดีไม่ให้น้ำมันท่วมขังนั่นเองนะครับ เมื่อน้ำไม่ท่วมขัง ระบายน้ำได้ดีต้นทุเรียนของเราก็โอกาสที่จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่า ก็จะยากตามไปด้วยนะครับดังนั้นการปรับสภาพดินทำยังไง เอ่อ พูดง่ายๆก็คือว่าเราต้องเปิดหน้าดินก่อน นะครับเทคนิคที่หนึ่งของผมนะปรับสภาพดินหรือปรับโครงสร้างดินเหนียวเนี่ยต้องเปิดหน้าดินจะใช้รถไถไถจะพรวนดินจะอะไรยังไงก็ได้ถ้าปลูกต้นเดียว พรวนดินเลยพรวนดินเยอะๆนะครับพรวนดินพื้นที่ตรงนั้นเยอะๆเยอะๆเลยนะกว้างๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่กว้างๆปลูกหลายต้นใช้รถไถรถเกตเลยเกตดินพรวนดินอ่ะเกต เกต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 ออกไปก่อนนะครับจากนั้นให้ใช้วัตถุอินทรีย์นะครับพวก ใบเศษใบไม้ใบหญ้าเศษซากพืชซากสัตว์พวกนี้คือวัตถุอินทรีย์หมดเลย นะครับเนาะ วัตถุอินทรีย์หมดเลยพวกนี้วัตถุอินทรีย์นะครับ เอาไปใส่ บริเวณที่เราจะปรับโครงสร้างดินหรือปรับสภาพดินนะครับซึ่งถ้าทำแบบนี้ถ้าปลูกในพื้นที่เยอะๆทำไมครับ มันจะใช้พวกเศษ วัตถุอินทรีย์พวกนี้ค่อนข้างเยอะดังนั้นมันก็จะมีตัวช่วยอีกพวกนึงก็คือพวกสารปรับสภาพดินครับเป็นพวก โพแทสเซียมฮิวเมตฮิวมิกอะไรพวกนี้นะ มีอยู่ตามร้านเกษตรท่านผู้ชมลองไป สอบถามที่ร้านเกษตรแล้วซื้อมาใช้ได้นะครับแล้วก็เอาพวกนี้มาปรับสภาพดินให้เรียบร้อยก่อน ปรับเกรดดินเนาะพรวนดินอะไรก็แล้วแต่แล้วเอาพวกเศษวัตถุอินทรีย์หรือสารปรับสภาพดินโรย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 ไปก่อนนะอ่าแล้วก็เกรดซ้ำ นะครับอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้สัก สองเดือนก่อน เดือนแรกทำไปรอบนึงอีกเดือนนึงเกรดขึ้นไปอีกแล้วก็ใส่ซ้ำอีกสักสองเดือนอันนี้คือการปรับสภาพดินหรือปรับโครงสร้างดินก่อนนี่คือเทคนิคที่หนึ่งอ่าจากนั้น ทิ้งไว้อีกสักเดือนสองเดือนจะใช้เวลานิดนึงใช้เวลานิดนึงทิ้งไว้อีกสักเดือนสองเดือนนะครับ อ่าจากนั้นทำไงต่อนี่เทคนิคที่หนึ่งทำแบบนี้แล้วที่แหละเทคนิคที่สองนี่แหละที่จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยปลูกทุเรียนรอดมันอยู่ที่เทคนิคที่สองนะครับปลูกรอดโตดีโตงามด้วยแล้วก็เอ่อไม่ตายแน่นอนถ้าใช้เทคนิคที่สองเข้าไปไปร่วมอยู่ด้วยนะครับเทคนิคที่สองคืออะไรคือการที่เราไปเอาดินจากที่อื่นมาดินจากที่อื่นที่ต้องเป็นดินร่วนปนทรายหรือดินร่วนปนดินลูกรังเท่านั้นนะครับเอามาทำเป็นโคกเป็นโคกอย่างเงี้ยคล้ายๆของผมเนี่ยโคกทรงซาลาเปาแต่ ของท่านผู้ชมถ้าเป็นดินเหนียวขอให้ใหญ่กว่านี้ให้สูงกว่านี้ โคกให้ใหญ่กว่านี้ ให้สูงกว่านี้ขึ้นไปอีก นะครับ เหตุผลที่ผมบอกว่าต้องเอาดิน เอ่อร่วนปนทรายดินร่วนปนดินลูกรังมาทำเป็นโคกให้ใหญ่และสูงกว่านี้เพราะอะไรเพราะว่าต้นทุเรียนชอบดินที่มีลักษณะเป็นดินร่วนปนทรายหรือปนดินลูกรังเพราะการระบายน้ำมันระบายได้ดีแล้วก็การกักเก็บน้ำมันจะกักเก็บให้ความชื้นได้ดี ได้ดีเลยแหละนะครับซึ่งไม่เหมือนกับดินเหนียวอย่างที่ผมบอกเนาะและการที่เราเอาดินต่างๆเหล่านี้มาทำเป็นโคกก็เพื่อที่เราต้องการที่จะ ให้ระยะเวลาของดินที่เราปรับสภาพเนี่ยเขามีเวลาย่อยสลายพวกเศษซากพืชซากสัตว์วัตถุอินทรีย์หรือสารปรับสภาพดินมีเวลาย่อยสลายได้เกือบปีถึงสองปีเลยทำไมผมถึงบอกแบบนั้นเพราะว่าเมื่อเราทำโคกเสร็จแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม ไอ้โคกเนี้ยไอ้ดินนี้นี่แหละมันจะเป็นดินตัวช่วยอย่างชั้นดีที่ทำต้นทุเรียนเราปลูกได้ตามปกติเหมือน พื้นที่อื่นเพราะเราเอาดินที่มันเป็นดินที่ทุเรียนชอบอยู่แล้ว นะครับเนาะ มาใช้ปลูกนั่นเอง เมื่อเราปลูกไปเนี่ยยังไงต้นทุเรียนก็รอดเหตุผลที่รอดเพราะว่าต้นทุเรียนปลูกตอนแรกๆ ปีสองปีแรกรากเขาจะยังไม่ทิ่มลงไปใต้พื้นดินมากรากเขาจะเป็นรากตะขาบซะส่วนใหญ่ เวลาเขาหากินเขาจะแผ่ออกข้างแผ่ออกข้างดังนั้นการที่เราทำโคกไว้ดินแบบนี้มันก็เป็นดินที่โอเคสำหรับเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับรากตะขาบก็แผ่หากินเป็นปกติใส่ปุ๋ยปกติเนาะเน้นย้ำว่าต้องโคกใหญ่นะสูงๆใหญ่ๆนะครับ กว่ารากเขาจะทิ่มลงไปเจอดินเหนียวที่เราได้ปรับโครงสร้างไว้แล้วก็จะใช้เวลาค่อนข้าง นานอยู่แล้วเนาะอย่างน้อยต้อง เกือบสองปีอ่ะต้นทุเรียนก็โตได้ดีแล้วสองปีใช่ไหมครับทีนี้เมื่อสองปีดินที่เราปรับสภาพไว้อ่ะมันก็น่าจะย่อยสลายดีแล้ว ถูกไหมครับน่าจะเป็นดินที่มีโอกาสที่จะไม่ใช่ดินเหนียวที่แข็งเหมือนเมื่อก่อนละ รากเขาก็เลยอาจจะแบบ ลงไปได้ปกติแล้วก็ปลูกได้ปกติเลย นี่แหละคือสองเทคนิคที่ผมอยากจะเอามาบอกหรือแนะนำนะครับเนาะก็คือจะเป็นสองเทคนิค ไม่ได้ยุ่งยากอะไร นะแต่แค่ เราจะต้องใช้ต้นทุนมากกว่า การปลูกทุเรียนที่ เป็นดินแบบอื่นหน่อยแล้วกันคือใช้ทุนมากกว่าเราต้องลงมือทำอะไรที่มากกว่า ดังนั้นการปลูกทุเรียนดินเหนียวเลยต้อง ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงแล้วกันนะครับแต่ถ้าปลูกแบบดินเดิมเลยดินเหนียวเดิมเลยโอกาสที่ต้นทุเรียนจะไม่รอดหรือโตช้าหรือไม่โตหรือแคะหรือนั่งแท่นก็สูงมากๆจริงๆสูงมากๆจริงๆนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นสองเทคนิคที่เป็นประโยชน์นะครับก็จะเป็นวิธีการ ที่ผมได้บอกไปก็คือมันจะเป็นเทคนิค เนาะ อย่างที่ผมบอกเนาะคือการปรับสภาพดินก่อนเอาไว้ก่อนตามนั้นเลยนะตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมพูดมาเลยแล้วเราก็ทำโคกเอาดินจากที่อื่นมามาทำโคกแค่นี้แหละสองเทคนิคนี้แต่ผมได้บอกแล้วเนาะว่าทำไมเราต้องปรับสภาพดินเพราะอะไร ทำไมเราต้องเอาดินที่อื่นมาทำโคกเพราะอะไรแล้วมันจะโตได้เพราะอะไรท่านผู้ชมน่าจะพอเข้าใจในสิ่งที่ผมได้อธิบายเข้าไปด้วย ในการ บอกสองเทคนิคแล้ว นะครับเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็หวังว่า มันจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่ จะปลูกทุเรียนกับพื้นที่ดินเหนียวแล้วกัน ลองดูลองดูผมเชื่อว่าช่วยได้อย่างแน่นอนนะมีโอกาสปลูกทุเรียนรอดเลยอย่างที่ผมบอกนะเพราะว่าเราเอาดินจากแหล่งอื่นมาทำไว้ก่อน แล้วการปรับสภาพดินเนี่ย เราก็ปรับสภาพดินใช้เวลาในการที่เราเอาดินจากแหล่งอื่นอ่ะให้ต้นทุเรียนมันค่อยๆโตไปก่อนอยู่แล้วมันก็จะสัมพันธ์กันครับก็ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับทีนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมดูต้นทุเรียนนิดนึงช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่า หน้านี้ช่วงนี้ลมแรงๆอย่างนี้ไรแดงลงหนักมากนะครับต้นทุเรียนผมก็โดนไรแดงเยอะมากจริงๆเนาะใบจากเขียวๆนะจะมีแบบ ไรแดงเกาะเลยแหละเกาะเลยจริงๆนะครับก็ยังไม่มีอะไรมากเนาะวันนี้ผมอยากจะพาไปอัปเดต ท่านผู้ชมนิดนึงแล้วกันว่า ดอกทุเรียนของผมที่ผมเคยให้ท่านผู้ชมได้ดูอ่ะ มันบาน หรือยังนะครับคือจริงๆแล้วก็ยังไม่บานหรอกนะครับยังไม่บานแต่อยากจะไปอัปเดตนิดนึงนิดนึงนิดนึงแล้วกัน เนาะ ว่าน่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับอีกสักอาทิตย์หนึ่งถ้ามันไม่ร่วงซะก่อนนะถ้าดอกมันไม่ร่วงผมก็เชื่อว่า มันก็น่าจะบานแล้วเพราะตอนนี้มันน่าจะเป็นแบบ เป็นหัวกำไลแล้วนะบางพวงเนาะดอกบางพวงมันเริ่มเป็นหัวกำไล นะบางพวงก็ยังเป็นดอกมะเขือพวงอยู่ นะครับมาดูกันมาดูกัน ว่าทุเรียนอายุสองปีของผมเนี่ยสองปีกว่าๆเนี่ย จะให้ผมได้กินลูกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ย พวงเนี้ยนะครับน่าจะเป็นหัวกำไลแล้ว ทีนี้แหละ ผมกำลังลุ้นว่าอาทิตย์ถัดไปเนี่ยมัน จะบานไหม เนาะมันจะบานไหมแค่นั้นเอง นะครับถ้าบานผมก็เชื่อว่าน่าจะได้สักลูกหนึ่งนะตรงนี้นะครับตรงนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะได้อีกสักลูกหนึ่งไหมนะครับเนาะ อ่าไออันที่มาใหม่คืออันนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมดูมันก็เริ่มแล้วเริ่มไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีข้างบนนี้ที่มาใหม่นะครับเนี่ย มีนี่เนาะแล้วก็นี่นะครับ อ่าแล้วก็นี่นะครับแล้วก็ตรงนู้นอีกนิดนึงนะครับ อ่า แล้วมีตรงนู้นอีกหน่อยนึงนะครับแล้วยังมีข้างบนอีกก็มีหลายจุดอยู่นะแต่ว่าว่ากล้องอาจจะถ่ายไม่เห็นได้ไม่ชัดนะครับเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ โดยประมาณนะครับประมาณนี้ก็ เดี๋ยว ก็จะมาจบคลิปกันที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับสองเทคนิคเนาะในการปลูกทุเรียนดินเหนียวก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมเชื่อว่าใช้ได้จริงๆใช้ได้แน่ผลแน่นอนนะครับแต่ในอนาคตแบบในอนาคตนะเช่น ห้าปีหกปีไปแล้วอ่ะ ผมไม่สามารถการันตีได้เหมือนกันเนาะว่าถ้ารากทุเรียนมันฝังลงไปลึกมากจริงๆมากจริงๆอ่ะไม่รู้ว่าดินที่เราปรับสภาพไปมันมันจะยังใช้ได้การได้ดีไหมหรือว่ามันไปเจอดินที่แข็งกว่าเดิมไหมอย่างเงี้ยนะก็ตอบไม่ได้จริงๆนะครับแต่ในช่วงเวลาสองปีสามปีสี่ปีถ้าทำแบบที่ผมบอก ยังไงก็ปลูกได้ครับอืมอันนี้ยืนยันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟันธง นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าคลิปหน้ามีโอกาสที่ต้นทุเรียนอายุสองปีสิบเดือนกว่าๆเนี่ย น่าจะ ดอกน่าจะบานให้ผมได้ปัดดอกแหละนะอ่า เดี๋ยวมารอติดตาม ดูไปด้วยๆพร้อมๆกันแล้วกันอัปเดตไปพร้อมๆกันครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ